เฮงเฮง101รถบ้านพรีเซนต์ Mitsubishi Mirage 2012 GLX รถมือเดียวไมล์น้อย แต่งหล่อพร้อมซิ่ง เดิมทุกจุดสภาพน้องๆป้ายแดง เสริมหล่อด้วยล้อแม็ก Enkei พร้อมยางใหม่ 4 เส้น ออปชั่นครบ ระบบความปลอดภัย Airbag เบรก ABS พร้อมกระจกปรับพับไฟฟ้า ราคาพิเศษฟรีดาวน์ผ่อนชิลแค่ 3,990 บาทต่อเดือนโดยประมาณ เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ รถเดิมเลขไมล์แท้แค่ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้น ภายในเนี๊ยบ คอนโซลสวย เจ้าของใช้รักษามากครับ เบาะสะอาด ไร้รอยขีดข่วนเหมือนรถใหม่ป้ายแดง ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย ไปได้ทั้งครอบครัว เบาะหลังพับได้ พร้อมโรลบาร์หลังเสริมหล่อ เครื่องยนต์มีเวก 1.2 ลิตร ประหยัดน้ำมันมาก เติมน้ำมัน 200 ใช้ได้เป็นอาทิตย์ คานหน้าสวย เดิมทุกจุด ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ ท้ายสุดเชิญรับชมรีวิวทดลองขับท้ายคลิปได้เลยครับ